นี่ไม่ใช่ละครหมากปริญโพสต์หวานครบรอบ สิบ ปี รักคิมเบอร์รี่ พระเอกหนุ่มหล่อหมากปริญโพสต์หวานครบรอบ สิบ ปี รักคิมเบอร์รี่ เจ้าสาวแสนสวย งานนี้หลายคนหลายแรงประทับใจกับคำพูดของหมากว่าที่นี่ไม่ใช่ละคร และไม่ใช่ตอนจบ แต่เพิ่งเริ่มต้นทำอิ่มฟูใจมากทีเดียว เพิ่งควงแขนกันเข้าประตูวิวาห์ไปหมาดๆสำหรับคู่รักคนดังหมากปริญและหวานใจสาวคิมเบอร์รี่ ที่บ่มเพาะความรักกันนาน ท่ามกลางกองเชียร์ที่รักพวกเขา และมั่นคงว่าเขาต้องใช่คู่กันแน่ๆ ก่อนที่จะมีวันดีๆที่เขาตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ท่ามกลางความดีใจของแฟนๆ ล่าสุดหนุ่มหมากออกมาลงรูปหวานในงานแต่งที่ประเทศอิตาลี พร้อมข้อความรีวิวความรักสุดหวาน ชวนเขินว่า วันสำคัญที่สุดในชีวิต วันที่คนที่เรารักและคนที่รักเรามาอยู่ร่วมกัน วันที่มีความสุขที่สุด เติบโตเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บหอมรอมริบ และสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน และในที่สุดวันนี้ ขอบคุณโอกาสและบุคคลรอบตัว รวมถึงแฟนๆที่คอยสนับสนุน เป็นกำลังใจอวยพร และเกิดสิ่งดีๆครับ นี่ไม่ใช่ละครและยังไม่ใช่ตอนจบ บทชีวิตใหม่ของผมกับน้อง ยังคงดำเนินและเกิดขึ้นต่อไปครับ ten year anniversary งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆพ้องในวงการ บันเทิงมากดไลค์และแสดงความคิดเห็นดีใจ บอกว่ารักคู่นี้และรีวิวความน่ารักของคู่นี้อย่างมากมาย ขณะเดียวกันก็มีมาปาหัวใจและไฟลุกให้ด้วย ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Daily News Online เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช